อ่ะครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมพบกับลุงคำวิเคราะห์บอลนะครับผมก็สำหรับทีเด็ดเมื่อคืนนะครับผมพูดกันตรงๆเลยนะฮะเป็นบอลที่แย่มากนะครับผมเป็นบอลที่แย่มากจริงๆนะครับผมก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสรั้งอันดับหนึ่งนะครับรั้งอันดับหนึ่งโดยแต้มทิ้งห่างทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะนี่พูดถึงลิเวอร์พูลนะครับผม ไปดูบอลเมื่อวานที่ให้นะครับผมก็ลุงคำให้บอลไปคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะฮะหลังจากที่เกม เสมอกันมา 2 นัดติดนัดนี้ต้องเป็นเกมที่ สร้างความมั่นใจให้กับทีมแล้วนะครับผมโดยส่ง 3 ประสาน แดนหน้าคมๆไปนะครับทำอะไรไม่ได้ก็ โอ้โหน่าเสียดายนะฮะตายกันทั้งโลกครับตายกันทั้งโลกนะฮะบอลเมื่อคืนนะครับผมเป็นบอลผ้าป่าจริงๆนะผ้าป่ามหากุศลนะครับผม <laughs> ผ้าป่าด้วยกฐินด้วยนะครับผมเซาแธมป์ตันล่อเอานาทีที่4มั้งประมาณนี้เนาะนาทีที่4นะครับ ยิงไป 1-0 แล้วก็จบแบบอย่างนั้นนะฮะยิง โอ้โหกรอบประตูมีนิดเดียวมันก็ยิงออกนู่นออกนี่ไปเหมือนบอลแบบล็อกสกอร์นะครับเหมือนบอลผ้าป่ามหากุศลจริงบอลกฐินนะครับผมกฐินช่วยชาติประมาณนี้ <laughs> อ่ะวันนี้ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูที่บอล วันนี้เป็นบอลอังกฤษศึกคาราบาวครับนะครับผมเตะตี 2:45นะครับผมระหว่างสเปอร์แบรนด์ฟอร์ดนะครับผมเดี๋ยวไปดูราคา หน้า บ้านผลบอลกันนะครับบ้านผลบอลเปิดราคามาที่สเปอร์ต่อ1ลูกนะครับ1ลูกบวก10โอ้โห1ลูกบวก10เลยแล้วก็ไหลลงมาเป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับผม ทางแบรนด์ฟอร์ดนี่เป็นลีกแชมเปี้ยนชิพนะส่วนสเปอร์เนี่ย เป็นอันดับ4ของตารางนะฮะนัดล่าสุดรู้สึกว่าฟอร์มดีมาเลยนะชนะดาร์บี้มา 3-1 หรือเปล่านะครับผมแต่นัดนี้นะฮะเป็นบอลถ้วยเล็กนะครับเป็นบอลคัพของอังกฤษนะครับผมน่าจะมีการ rotation นักเตะนะครับผมแล้ว rate ออกมาแบบนี้นะครับก็สมราคาค่าน้ำละกันนะฮะ rate นี้เพราะว่าทีมระดับ top four ของลีกสูงสุดนะครับลีกอังกฤษนะครับผมมาต่อ ลีกต่ำกว่านะครับอย่างแบรนท์ฟอร์ดอันดับ 4 ของแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็ ถือว่าบอลถ้วยนี้มันอาถรรพ์นะครับบอลถ้วยนี้มันอาถรรพ์ทีมใหญ่ๆมักตกรอบนะครับตกรอบเพราะว่าทีมใหญ่ๆขนนักเตะสำรองลงซะส่วนมากนะฮะแล้วทีมเล็กๆนะครับทีมเล็กๆอย่างที่เขามีโอกาสได้ขึ้นมาเตะบอลถ้วยนะครับเขาขนตัวจริงลงนะและบอลพวกนี้เป็นบอลวิ่งสู้ฟัดนะฮะทีม เล็กๆจะวิ่งสู้ฟัด ก็กินเงินมาหลายกูรูแล้วนะครับพังมาหลายกูรูแล้วนะครับวันนี้ลุงคำก็ขอมาดูเช็คอีกทีนะว่าที่เบ็ด365เปิดราคามาแบบไหนนะครับ เบส365เปิดมาราคาเดียวเลยนะครับผมเบส365เปิดมาราคาตั้งแต่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ โอ้โหสเปอร์น้ำ 1.05 เลยนะครับแล้วก็โอ้แบรนฟอร์ดน้ำ 0.85 นะครับ เนี่ยครับอันดับมาดูกันต่อเลยครับมาดูตรงน้ำไหลครับน้ำไหลลงมาเละเทะเลยครับไหลลงมา14 ตังค์ นะครับ14 ตังค์เลยนะครับไหลลงมาแต่ว่าราคายังคงเป็นราคาเดิมเนี่ยครับ แล้วก็ มาเพิ่ม นะครับ มาเพิ่มให้ แบรนฟอร์ด14 ตังค์เหมือนกันนะครับเพราะตอนต่อราคาแรกมาคนเทไปอยู่ทางฝั่งแบรนฟอร์ดนะฮะตอนนี้คนก็ พอต่อมาลูกควบลูกครึ่งแล้วทีนี้มัน2จิต2ใจแล้วนะครับคิดว่าสเปอร์ถ้ายิง1ลูกมีเสียหู1ข้างแน่นอนนะครับผมหรือว่าถ้าจะกัดฟันลองก็เป็นบอลเกรดต่ำกว่ากันนะครับผมบอลคนละชั้นเลยนะฮะคนละลีกกันเลยนะครับ บอลคู่นี้อาจจะมีอันยิงกันต่างกันแค่1ลูกนะครับผมเพราะว่าหลายๆองค์ประกอบนะครับหลายๆองค์ประกอบนะครับผมเดี๋ยวไปดูสถิติกันต่อเลยครับสถิติของ สเปอร์มากนะฮะสเปอร์ล่าสุดนะครับโดนใบแดงด้วยนะครับล่าสุด วันที่2เมื่อต้นปีนะชนะลีดยูไนเต็ดมา 3-1 นะครับผม3-0 เลยโอ้โหโดนใบแดงด้วยนะฮะสเปอร์เสมอวูฟ 1-1 นะครับแล้วก็ชนะสโต๊ก 3-1 นะครับไปแพ้เลสเตอร์ 2-0 นะฮะแล้วก็แพ้ลิเวอร์ 2-1 นะฮะเดี๋ยวไปดู5นัดหลังสุดของสเปอร์นะฮะ5นัดหลังสุดของสเปอร์นะครับ ชนะ2นะครับชนะ2เสมอ1นะครับแพ้2นะครับตอนนี้อยู่อันดับ4นะฮะอาการร่อแร่เหลือเกินแล้วนะครับผมไปทางด้านแบรนฟอร์ดบ้างครับเดี๋ยวย้ายมา5นัดพอครับ5นัดหลังสุดของแบรนฟอร์ดนะครับโอ้โหชนะถึง4เกมนะครับชนะถึง4เกมเลยนะครับผมแล้วก็ เสมอ1เกมเสมอวัตฟอร์ดนะครับเสมอวัตฟอร์ดนะครับโอเคนะบอลคู่นี้ไปดูสถิติการเป็นทีมเหย้านะฮะวันนี้สเปอร์เป็นทีมเหย้านะครับวันนี้สเปอร์ทีมเหย้าสเปอร์ดีกว่านะครับเป็นอยู่อันดับ15นะครับวัดจาก ตารางกันแล้วนะฮะสเปอร์อยู่อันดับ15นะครับแบรนฟอร์ดอยู่อันดับ18นะครับตรงนี้มีผลนะฮะตรงนี้มีผลนะครับอันนี้ในเกมเหย้านะส่วนไปดูของแบรนฟอร์ดในเกมเยือนบ้างนะครับแบรนฟอร์ดในเกมเยือนโอ้โหสถิติน่าสนใจมากเลยนะอยู่อันดับ8เลยนะครับส่วนสเปอร์อยู่25เลยนะครับมานับจาก rate ราคาตรงนี้นะฮะ อัตราการกินเงินอยู่อันดับ8นะครับ 100% เลยนะครับเปิดตลาด 100% เลยนะครับ2นัดชนะ2ทีมต่อชนะอย่างเดียวเลยนะครับ 100% เหมือนกันครับอยู่อันดับที่8นะครับผม สถิติของทั้ง2ทีมตัวผู้เล่นนะครับตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมวันนี้ไปดูสภาพทีมกันดีกว่านะครับสภาพทีมวันนี้ของสเปอร์ก่อนนะครับผมสภาพวันนี้เขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานของเม็ดโดเฮตี้นะที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกจากเกมล่าสุดที่ชนะดาร์บี้มา 3-0 นะครับโดยวันนี้จะ มีการ rotation นักเตะแน่นอนนะครับวันนี้มีการ rotation นักเตะแน่นอนจะใช้2ดาวรุกบราซิลนะครับอย่างลูคัสมูล่าและคาร์ลอสวินิซิอุสนะฮะจะได้รับโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับ playmaker อย่างเดลี่อัลลี่นะครับที่หายหน้าหายตาไปนานจ้าจะได้รับโอกาสลงเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนทางด้านแบรนท์ฟอร์ดสภาพทีมของเขาวันนี้ ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะไม่ต้องหนักใจอะไรส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับผม ส่งตัวรุกแนวหลักอย่างไบรอันเอ็มบีอูโมนะฮะและกำลังเสริมอย่างเซอร์กี้กานอสและ อิวานโทนี่คอยช่วยปั่นป่วนด้วยอีกแรงหนึ่งนะฮะทัศนคติเกมนี้สเปอร์ทีมจากลีกสูงสุดรอบที่แล้วพวกเขาชนะสโต๊กมา ได้ค่อนข้างสบายนะ 3-1 เกมนี้พวกเขาจะ rotation นักเตะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ส่วนทางด้านแวตฟอร์ดถือว่าทำได้ดีทีเดียวเลยสำหรับรายการนี้นะครับผม หลังจากเพิ่ง หล่นไปจากพรีเมียร์ลีกนะครับผม หลังจากที่เขาเพิ่งชนะทีมจากพรีเมียร์นะครับผมอย่างนิคอสเซนมาได้ทำให้เขาพกความมั่นใจนะครับพกความมั่นใจมาเลยนะครับผมแล้ว rate ราคาเปิดมาที่สเปอร์ต่อลูกควบนะครับเหมือนที่ลุงได้ดูนะฮะเปิดราคามาที่ลูกควบเลยนะครับ เปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับวันนี้ลุงมองว่า เป็นเกม ยิงกันเม็ดเดียวนะครับหรือว่า 2-1 นะครับหรือว่าประมาณนี้แหละครับ 1-0 2-1 นะครับแบรนฟอร์ดอาจจะนำกว่าด้วยนะครับอาจจะนำก่อนด้วยนะครับผมวันนี้ขอขัดใจแฟนบอลขอขัดใจคณะผ้าป่าทั้งหลายเลยนะครับขอขัดใจวันนี้ลุงคำมองไปที่แบรนฟอร์ดนะครับแบรนฟอร์ดต่อ ลองนะครับแบรนฟอร์ดลอง ที่ ลูกควบลูกครึ่งน้ำดำสองฝั่งด้วยครับน่าสนใจมากน้ำดำสองฝั่งลองไปได้เลยครับลองไปได้เลยนะครับน้ำต่อมาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมไม่ต้องสนใจนะฮะ คณะผ้าป่าวันนี้มีสิทธิ์ลดความแน่นอนนะครับเพราะว่าน่าจะเทไปฝั่งสเปอร์กันนะฮะเหมือนบอลเมื่อคืนเหมือนบอลลิเวอร์เลยนะครับผมวันนี้ขอเชียร์ไปที่แบรนฟอร์ดนะบอลสดกว่านะครับวิ่งสู้ฟัดกว่านะครับผมบอลเล็กแต่ว่าพวกเขาต้อง มีความหวังนะครับถ้วยนี้เขามีความหวังแล้วนะฮะส่วนสเปอร์นะครับน่าจะเก็บตัวเข้าไปลุ้น ศึกพรีเมียร์นะครับเพราะตัวนี้ ตารางคะแนนของพวกเขาก็สูสีอยู่กลุ่มหัวตารางเลยนะครับเขาน่าจะ fix ในเรื่องการ เอาแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่านะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลก็สะดุดด้วยเมื่อคืนนะครับสเปอร์น่าจะไปเน้นตรงนู้นมากกว่านะฮะเกมนี้มองเป็นว่าทางด้านแบรนท์ฟอร์ดนะครับภาษีดีกว่านะครับเต็มที่สเปอร์นะชนะ 1-0 นะครับแบรนท์ฟอร์ดก็กินไป1หู1ข้างนะครับผมอ่ะวันนี้ให้ไปแล้วครับ1คู่นะครับผมสนใจทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับสนใจทีเด็ดเพิ่มเติมไม่ได้โหลดมานะไม่ได้โหลดมานะ เป็นกลุ่มไลน์แล้วกันครับเป็นกลุ่มไลน์อยู่ขวามือด้านล่างนะครับขวามือด้านล่าง VRPONG 898 เดี๋ยวเฮียพาเข้าดึงเข้ากลุ่มเพื่อรับทีเด็ด นะครับ เพื่อรับทีเด็ดเพิ่มเติมมากกว่า1คู่แน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ จากลากันไปก่อนนะขอลาไปก่อนขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะโชคดีมีเงินใช้ทุกคนด้วยนะครับวันนี้แบรนท์ฟอร์ดมาแน่นอนเพียงสวัสดีครับผม